เมืองเชียงใหม่มีไม้สีเมือง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถปรารถนาจะทำการทำลายไม้สีเมืองให้ได้ ถ้าทำลายไม้สีเมืองได้มันก็มีโอกาสมีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วแหละ พระองค์ท่านได้จ้าง นักบวชพม่ารูปหนึ่งที่เรียกกันว่าชีม่านรับสั่งกำชับให้ชีม่านแทรกซึมเข้าไปอยู่ในราชสำนักของพระเจ้าติโลกราชและหาทางทำลายไม้สีเมืองให้ได้หลังจากที่ มีการทำไสยศาสตร์แล้วก็บังเกิดเหตุเพศภัยหายนะขึ้นในเมืองเชียงใหม่ฝั่งอยุธยาก็มีการทำไสยศาสตร์เพิ่มเติมอีกโดยการจ้างจีนฮ่อคนหนึ่ง ชื่อว่าฮ่อผาสี ให้ทำไสยศาสตร์ไปฝังไว้ในเมืองเชียงใหม่โดยการใช้ไหหกใบ อันเนี้ยมันเป็นศาสตร์ของไสยศาสตร์ล้านนาที่เรียกกันว่าตู้ลอง ตู้ลองเนี่ยคือไห ที่บรรจุของโสโครกและมนต์ดำ เอาไว้ในไหใบนั้นปิดปาก แล้วจะต้องเอาไปฝังไว้ในจุดสำคัญสำคัญต่างๆ โดยห่อผาสีเนี่ยลักลอบเอาไปฝังไว้ที่ประตูเมืองเชียงใหม่หกประตูชีม่าน กับห่อผาสีเนี่ย มีพิรุธแล้วโดนจับได้ ว่าทำไสยศาสตร์ใส่เมืองเชียงใหม่ ก็เลยถูกจับตัวไปสอบสวนทั้งคู่ สอบสวนว่าทำไสยศาสตร์จริงหรือเปล่า กลายเป็นว่าทำจริงจึงให้นำทั้งสองคนไปทุบตีและถ่วงน้ำจนถึงแก่ชีวิต จากนั้นจะต้องทำการถอนอาถรรพ์ที่ถูกทำใส่ไว้